สวัสดีค่ะ อูคจีนุชโพสีฮิรันนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ วันนี้อูจะมาแนะนำรถในโชว์รูมนะคะ คันนี้เลยค่ะ Subaru XV สองจุดศูนย์ IP AWD ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาพิเศษเพียง หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ พร้อมรับประกันหลังการขาย สิบสอง เดือน หรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากเพียง ห้าหมื่น ต้นๆเองค่ะ เดี๋ยวอูจะพาไปดูรถภายในและภายนอกกันนะคะ คันนี้ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้จะมี navigator ด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ คันนี้อย่างที่แจ้งเลยค่ะ เลขไมล์น้อยมาก เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเองนะคะ จะเป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดนะคะ ห้าที่นั่งค่ะ รถของเราปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ห้องสัมภาระกว้างมากนะคะ จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ ดูภายนอกกันนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร ขับ สี่ X Mode นะคะ สามารถใช้ลุยทางขรุขระได้ดีค่ะ ช่วงล่างแน่นมากค่ะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้าค่ะ แถมฟรีคูปองแพ็กเกจจาก เอ็ม เอ็ม เอส Bosch Thailand นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ไส้กรอง เติมลมยางไนโตรเจน อบโอโซน ตรวจเช็คฟรี ยี่สิบสี่ รายการ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรึกษาก่อนจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ หก สี่ ห้า อูนะคะ สวัสดีค่ะ